จึ้งตาแตก แอนโทเนียโพซิลเดินสับ อวดโฉมชุดว่ายน้ำและชุดราตรีในรอบแข่งพรีลิมมิสยูนิเวอร์ 2023 จักรวาลยังสะพรึง เรียกได้ว่าจักรวาลต้องลุกเป็นไฟ กับการประกวดนางงามของเวทีใหญ่ Miss Universe 2023 ครั้งที่ 72 ที่จัดขึ้นณประเทศเอลซัลวาดอร์โดยปีนี้นั้นเข้มข้นไม่ต่างจากปีที่ผ่านมา เหล่าสาวงามตัวแทนของแต่ละประเทศก็มาประชันโฉมกันอย่างไม่มีใครยอมใคร ถือเป็นอีกทีที่การแข่งโหดหินไม่แพ้ปีก่อนๆอย่างแน่นอน อีกทั้งตัวแทนสาวไทยในปีนี้อย่างสาว แอนโทเนียโพซิลแฟนคลับฟลายประเทศก็จัดให้เป็นตัวเต็งเตรียมเข้าท็อปอีกคนของปีเลยก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่เริ่มเข้ากองเก็บตัวก็ทำผลงานออกมาได้ดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยสักวัน สะพรึงแอนโทเนียเดินสับแตกในรอบพรีลิม ล่าสุดวันนี้ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ได้เริ่มการประกวด Miss Universe 2023 ในรอบพรีลิม PRELIMINARY COMETITION ที่ได้ถ่ายทอดสดให้ชมทั่วโลก เมื่อเริ่มประกวดตัวแทนสาวไทยอย่าง แอนโทเนียโพซิล ก็เปิดตัวด้วยชุดเดรสสีม่วงอ่อนระยับระยับสะท้อนแสงไฟ ปล่อยผมตรงสลวยสวยสง่าจับใจแฟนคลับทั่วโลก พร้อมแนะตัวอย่างมั่นใจ ท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนนางงามหน้าเวทีดังสนั่น ส่งมอบกำลังใจอย่างล้นหลาม อีกทั้งยังเดินสับแบบ signature walk สัดส่วนปัวปังในชุดว่ายน้ำวันพีซสีเทาเหลือบมุก ส่งยิ้มแบบจักรวาลสุดจึ้งได้ใจแฟนนางงามไปเต็มๆแบบไม่เผื่อใคร